แต่หากรู้หรือไม่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สายฟรีเนี่ยสามารถได้บาเรตเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันอยู่ใน Battle Pass นะครับเลเวล 45 นะครับเอาจริงๆผมรู้ตั้งแต่วันแรกที่ Battle Pass Part 2เนี่ยมันมาแล้วนะครับผมซึ่งนะครับจัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปให้คนดูได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเจ้าบาเรตตัวน้ำตัวนี้นะครับแต่สำหรับคนที่ดูเคยเห็นแล้วว่าบาเรตตัวนี้มันเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็แนะนำให้ดูกันอย่างขำๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์บอกหมดเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า ใครนะครับผมที่นะยังไม่เคยเห็นเลยนะว่าบาเรตตัวนี้มันเป็นยังไงนะก็ ถ้าอยากดูแบบรีวิวละเอียดละเอียดเนี่ยก็ไปดูคลิปเก่าผมได้แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะให้คนดูได้ดูแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับผมนะแบบก็จะเล่นให้ดูธรรมดานั่นแหละไม่มีแล้วหรอกนะโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราไปลุยให้คนดูได้ดูกันรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยให้ดูก่อนว่าบาเรตตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็ไม่น้อยนะครับนะเอฟเฟกต์มันก็ไม่น้อย ในเวลายิงโดนปุ๊บเป็นไง น้ำมันก็จะแตกนะน้ำมันจะแตกอย่างนี้เลยนะ แล้วเวลา ในหน้าจอของคนที่โดนยิงนะครับมันก็จะเป็นน้ำแบบเต็มจอเหมือนกันนะครับน้ำมันจะแตกเต็มจอนะครับบาเรตก็มีแค่นี้แหละไปกูไม่ต้องพูดเยอะละไปเล่นเลยดีกว่า โอเคมาได้เวลาลุยกันนะครับผมซึ่งนี่ก็คือบาเรตฟรีนะครับผมและด่านที่ผมมาเล่นนี่ก็เป็นด่านที่ช่วงนี้คนเล่นบ่อยมากนะครับน่าจะทำภารกิจกันหรือยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆทำไมกูมาอยู่ฝั่งนี้นะตอนแรก ผมกดเข้าฝั่งนู้นนะเว้ย อยู่ฝั่งนี้ได้ไง มา ตูอยู่ไหนมาจ๊ะ โอ้ my god นัดเดียวหัวแตกนะครับเอาใหม่ดิเมื่อกี้มันยังไงนะขออีกทีดิ รอเลยตรงเนี้ย มุม sniper บอกเลย นะ ใครโผล่มานี่ นัดเดียวอ่ะ you know that เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย มันเป็นมุกนะครับคนดูเมื่อกี้โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับพอดีผมอยากเล่นมุกให้คนดูได้ดูตลกตลกไง แต่จริงๆแล้วกูยิงไม่โดนนั่นเอง <laughs> กูยิงไม่โดนเองแป๊บนึงนะ ทำอะไรจ้าแหมนัดแรกไม่โดนนี่กูใจไม่ดี <laughs> ใจไม่ดีเลยครับเมื่อกี้นัดแรกไม่โดนนี่เอ้ย เห็นครับบอกเลยว่าเอ้ยเห็นนะครับเห็นนะครับโอ้ ไม่น่ามาอยู่ฝั่งนี้เลยอ่ะทีมเรา ได้เปรียบเกินอ่ะทีมเราแกร่งเกินนะครับ สวัสดีครับเซอร์ไพรส์ได้บาเลตนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวเช็คก่อนตรงนี้ เพื่อนเพื่อนนะเพื่อนนะไม่มีศัตรูนะ มีคนยิงเรามานะครับเรารู้ตัวแล้วแต่ว่าเราจะยิงตัวอื่นก่อนนะครับไหนครับ ไหนครับ ไหนครับ ยิงไม่โดนครับ เอ้ย เอ้ยโดนแล้วอันเนี้ยโดนแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ผมโดนยิงจากตรงนี้นะจากที่สังเกต เฮ้ยตายแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเกมจบแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมเป็นศัตรูหนึ่งคน โอเค let's go ตอนแรกผมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะแต่ว่าผมโยกมาฝั่งนี้เนื่องจากว่าเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจน ว่า สกอร์ฝั่งตรงข้ามนั้นนำฝั่งนี้ไปไม่น้อยเลย และทีมเราก็เสียเปรียบด้วย ข้างหน้าเพื่อนมีตัวหนึ่ง ไม่ไว้ใจปาระเบิดดักไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยไม่โดดวะ นึกว่าโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ๊ะจัดให้ โอ้คุณดู โอ้ โดนเลยครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นศพหรือคนกำลังเดินลงไปวะ โอ้โหวิ่งมาโดนระเบิดตรงนี้นี่คือระเบิดมาก อ้าวโดดลงมาทำไมวะเนี่ย วัดกับบาเลตอย่างนี้ก็โดนดิครับ แต่เราก็โดนได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ <laughs> ปาระเบิดไปก่อน จบเลย เฮ้ยหลบ อยู่ไหนกันหนอแฟนนะ อยู่ไม่โดน นี่เลยจัดให้ <laughs> โดดล่วงออกมาแล้วอะไรของผมวะเนี่ย สกอร์เฮ้ยฝั่งนี้นำว่ะ ยิงซะ เอาซะผมเจ็บเลย เฮ้ย
Red team win.
เมื่อกี้สับว่าวโหฝั่งนู้นก็เกินดูดิโอ้จะทำร้ายฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้นี่ เกือบก็คือฝั่งนี้เกือบติดลบทุกคนเลยคือแบบโอ้โหฝั่งนี้คือแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะ มาสไนห้องหนึ่ง จริงๆห้องนี้ผมเคยเล่นแล้วล่ะ เล่นขำๆมาอันนี้เล่นให้คนดูได้ดูกัน
Double kill. Triple kill.
อะไรวะ ตอนแรกเขาก็ยิงไม่โดนผมก็ยิงเขาไม่โดน แต่ก็ขอใจเย็น เฮ้ยมันยิงเราหนึ่งนัดไม่ตายผมดู เลือดผมไม่ถึง132เลยมั้งใช่ไหมหนึ่งนัดไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะ งงดิ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา เฮ้ยมาเฮ้ยอย่าทักอย่างนี้ดิงงเลยเนี่ย ดูดิ
Piercing shot.
ดูสองแล้ววะ ดูดีดูดี
Triple kill.
โอ้ขาเข้าแปด ยิงจากข้างล่าง ยังจะตั้งใจยิงกูได้ มารอหลอยดิ เล่นรอหลอยดิ รอหลอยดิอย่างเงี้ย รอดิรอหลอยดิ ใส่ศูนย์ครับ ปั๊มไม่หมดเลือดปั๊มไม่หมด ยังไงก็โดนนัดเดียวตายอยู่แล้ว เว้นแต่จะไอ้นี่ <laughs> เว้นแต่จะ ดวงดี เหมือนกับที่บาเรตยิงเราหนึ่งนัดไม่ตายยังไงเรา <laughs> เขายืนเล็งกู กูได้ยิงเขาก่อนเว้ย แต่รู้สองว่าคนดูโอ้ อุตส่าห์รอตรงนี้ตั้งนาน ทีมเราได้เปรียบนะครับตอนนี้ ทีมเรากำลังมาครับ โอ้โหโดนบาเลตจากข้างหลังครับ ห้องนี้ โอ้
Blue team win.
ยกสุดท้ายไป เฮ้ยเอาเลยพี่เอาสู้สู้ดิ ไปดิมันต้องอย่างนี้ดิวะ นี่ดาบและเซเบอร์ โอ้ โอ้ ไม่น่ารักเลย ดูแล้วจะเอากูตั้งนานแล้วล่ะ ยิงตูดครับผมหลอยตูดให้หมดรอบนี้กูจะเล่นแบบหลอยตูด จริง จะรอหลอยอย่างเดียว กูจะไม่ลงไปด้วย รอเซิร์งในบ้านครับคนดู รอเซิร์งในบ้านนี่ไงโดนกระโดดเซิร์งในบ้านเองเลย ตัวพิบมาเลยอู้ หลบ จัดการ ถ้ากูยิงไม่โดนกูไม่รู้ว่าเพื่อนกูจะยิงโดนหรือเปล่า ไม่งั้นเราตายกันหมดแน่นอน
Chain stopper.
<laughs> ร้อยยังไงให้ยิงเขาไม่โดด บายอุ้ยอุ้ยกำลังจะบายเลย เอ้ย เฮ้ยอย่าลอยอย่าละอย่าเหลาอย่าเหลาอย่าทั้งคู่นั่นแหละ เอา นี่เนี่ยฟันหัวคืนเลยละกันนึกว่าไม่อยู่นะเนี่ย คือไม่ได้อยากเอาคืนหรอกนึกว่าไม่อยู่แล้วนึกว่าไปแล้ว มันมาใกล้ขนาดนี้ก็ฟันหัวเลยละกันครับ ยิงมันเลยเฮ้ย โอ้
Red team win.
เกือบตายแล้วกด spacebar พอดีเมื่อกี้จะกระโดดยิงสองคนนั้นพอดีเลย <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการเล่นบาเรตผมก็ไม่มีอะไรหรอกจริงๆนะช่วงนี้ช่วงงานเกมของใหม่ๆของอะไรแบบพูดตรงๆว่าคอนเทนต์แบบว่าแบบคอนเทนต์ใหม่แบบพวกปืนใหม่อะไรเงี้ยมันจะไม่มีเว้ยเพราะว่า งานมันอยู่ที่งานเกมหมดแล้วนะครับมันอยู่ที่งานเกมหมดแล้วโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.